สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคลิปใหม่ของตาลอีกแล้วค่ะ ซึ่งห่างหายไปเอ่อเกือบเดือนอีกแล้วนะคะ ก็เป็นที่รู้กันนะคะว่าตาลเนี่ยจะยุ่งมาก ช่วงที่ผ่านมาก็พยายามอัปเดตทุกๆอย่างให้กับทุกคนนะคะ ให้เร็วที่สุดนะ วันนี้ก็จริงๆไม่ได้ว่างแต่ว่าคือว่าถ้าไม่ได้ทำวันนี้ก็ไม่รู้จะทำวันไหนแล้วนะคะ เพราะว่าของก็ส่งมาเยอะแยะมากมาย คือตาลเนี่ยจะมาทำคลิปนะคะ haul นะคะ ของที่ตาลได้สั่งมาช่วงเอ่อที่เป็นโควิดนะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น part สองรู้สึกว่า part แรกจะปล่อยไปแล้วนะคะ เมื่อเดือนที่แล้วหรือว่า สอง เดือนแล้ว แล้วทีเนี้ยคือของที่ตาลสั่งมามันก็ทยอยเยอะๆๆๆๆขึ้น คือคิดว่าถ้าเกิดไม่ได้ทำวันเนี้ยก็น่าจะต้องแบบว่าไม่ได้ใช้ของพวกนี้แน่ๆนะคะ เพราะตอนนี้ก็เริ่มบางตัวเอาออกมาใช้แล้ว เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวไม่รู้จะได้รีวิวเห่อฮอของกันวันไหนนะคะ แต่ว่าใครที่อยากชมนะคะ อยากจะช้อปปิ้งตามนะคะ เพราะว่าของที่ได้มาเนี่ยราคาถูกมากๆ ไม่มีของแพงนะคะ ช่วงนี้เพราะว่าของแพงเนี่ยเราจะแบบ cancel ไปก่อนนะคะ เราเอาของถูกไว้ก่อนนะคะ ใครอยากชมคลิปนี้แล้วก็ไปชมกันได้เลยค่ะ มาที่กล่องแรกกันเลยนะคะ กล่องแรกจะเป็นของที่ตาลสั่งมาจากเว็บ SHOPEE นะคะ ซึ่งของที่ได้มาเนี่ยจะบอกว่าช่วงที่ผ่านมาตาลอะโทนเนอร์หมด แล้วก็สกินแคร์เนี่ยก็มีแต่แบรนด์เดิมๆที่ใช้ แล้วก็อยากจะลองใช้อะไรที่มันใหม่ๆบ้าง ก็ไปเจอสไลด์ feed ของ SHOPEE นะ มันเป็นเหมือนกับโฆษณาขึ้นมานะคะสำหรับแบรนด์นี้นะคะ นั่นก็คือ Plantnery นะคะเป็นแบรนด์ใหม่นะ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่เขาบอกว่าเป็น Origin เอ่อ plantation นะคะ ก็คือเหมือนกับว่าเป็นของที่เป็นออร์แกนิกนั่นเองนะ ซึ่งตาลก็สนใจมากๆเลย ตาลก็เลยสั่งซื้อมาทั้งหมด สี่ ชิ้นนะคะ เขามี สี่ รุ่นด้วยกันนะ แต่ว่าตาลสั่งมา สอง รุ่นนะคะ รุ่นละ สอง ชิ้นเนาะ อันแรกนะคะจะเป็นตัวนี้นะคะ นี่เป็นโทนเนอร์ เพื่อนๆดู ตัวนี้เป็นโทนเนอร์นะคะ อ่านว่า Plantnery นะคะ ที ทรี Chapter นะคะ Anti Acne Solution นะคะ ตัวนี้เป็น first toner นะคะ ที่ใช้เช็ดนะคะ หลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ ก็เช็ดทำความสะอาดอีกหนึ่งครั้งนะคะ เป็นรุ่น ที ทรี นะคะ รักษาสิว อีกรุ่นหนึ่งที่ร้านสั่งเป็นโทนเนอร์มาเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือ Ginseng First Toner นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นโทนเนอร์ที่ใช้กับใบหน้านะคะ อันรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนกับช่วยในเรื่องของแบบว่าชะลอวัยอ่ะ เพราะว่าตาลก็เริ่มโตแล้วนะ <laughs> เริ่มโต เราใช้ในเรื่องของการชะลอวัยนะคะ ว่ามันเป็นส่วนผสมของโสมนะ ชื่อว่า Plantnery Ginseng Chapter นะคะ Anti Aging Solution นะคะ เป็น First Toner เหมือนกัน ปริมาณอยู่ที่เอ่อสองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ ตัวถัดไปที่เป็นเอ่อ ginseng เหมือนกันนะคะ ซื้อตัว Plantnery Ginseng Facial Serum สามสิบ มิลลิลิตร มานะคะ ก็จะเป็นหยดนะคะ ซึ่งตาลได้ลองใช้แล้วรู้สึกว่า เอ่อได้ใช้ไปครั้งหนึ่งยังไม่ได้เยอะมากนะคะ เขาก็จะเป็นหยดเซรั่มใสๆแบบนี้เลย นี่ ซึ่งกลิ่นของเขาก็ ไม่ได้มีกลิ่นโสมที่มันแบบว่าจัดจ้านเหมือนพวกโซวาซูอะไรแบบนั้นนะคะ แต่ว่าก็รู้สึกว่ามีความใช้แล้วก็คือหน้ามีความอิ่มขึ้นตื่นเช้านะ เพราะตาลใช้ไปแค่ครั้งสองครั้งเองนะคะ แต่ก็โอเคไม่แพ้นะคะ ใช้ได้เดี๋ยวต้องรอดูผลลัพธ์กัน สุดท้ายนะคะ เป็นรุ่นของ ที ทรี เหมือนกันนะคะ เป็น Anti Acne Solution Sleeping Mask นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ด้านในก็จะเป็นเอ่อเนื้อครีมนะคะ ขาวๆแบบนี้เลย นี่ เนื้อครีมขาวๆแบบนี้ ซึ่งตัวนี้เนี่ยตาลได้ลองใช้ไปคืนนึงนะคะ รู้สึกว่าโอเค แต่ว่ายังไม่ได้เห็นผลแล้วว่ามันแบบโอ้โห หน้าแบบเป๊ะปังอลังการตอนตื่นเลย ก็ยังไม่ขนาดนั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสี่ตัวที่ตาลซื้อมาจากแบรนด์ Plantnery นะคะ ใน SHOPEE นะคะ เดี๋ยวถ้าใช้ดียังไงจะต้องไปอยู่ใน Fabric แน่นอนนะจ๊ะ ถัดมานะคะก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ เป็นกล่องที่ตาล ซี เอฟ จากร้านเอ่อของเจฟโฟร์เป็นร้านที่ตาลชอบดูนางมากๆ เดี๋ยวตาลจะแบบว่าแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ ใครที่เป็นสาย ซี เอฟ ของกลางคืนอะไรแบบนี้ชอบดูของถูกอะไรแบบนี้ก็น่าจะจัดนะคะ เอ่อตาล ซี เอฟ ไปเนี่ยรู้สึกว่าจะ เจ็ดแปด ชิ้นอะไรเงี้ย แล้วก็คือเขาว่าส่งของมาไม่ครบ เพราะว่าร้านเนี้ยไม่มีเก็บเก็บเงินปลายทางนะคะ ต้องโอนก่อน แล้วก็ทางร้านน่ารักมากๆเลย พอตาลทักไปเขาก็จัดส่งมาให้ทันทีนะคะ แต่ว่าก่อนเปิดกล่องทุกครั้งเนี่ย ถ้าเป็นร้าน ซี เอฟ ของจะเป็นที่รู้กันว่าเราจะต้องถ่ายวิดีโอตั้งแต่แกะกล่องนะคะ ถ้าเกิดของไม่ครบยังไงเนี่ย ทางร้านเขาก็จะส่งมาให้นะคะ ตัวแรกเนี่ยเห็น เจ๊นางเนี่ย <laughs> นางคนสวยเซ็กซี่ของเราเนี่ยนะคะ เขา present ว่ามันเหมือนกับกลิ่นของ J'adore Dior นะคะ ซึ่งเป็นกลิ่นที่ตาลชอบมากที่สุดเลยในน้ำหอมของน้ำหอม high class นะคะ น้ำหอมแบบหรูหราไฮโซอะไรแบบเนี้ย คือตาลจะชอบ J'adore มากที่สุดนะคะ แล้วเขาบอกว่ากลิ่นน่ะมันเทียบเคียงกันนะคะ อันนี้ก็คือกล่องนะคะ นี่ เปิดออกมานะคะ เอ่อ เดี๋ยวนะ ส่วนสำหรับ ซี เอฟ ของเนี่ยตาลจะไม่ได้ขึ้นราคาให้นะคะ เพราะว่าของส่วนใหญ่เนี่ยคือมันเป็นราคาถูกอยู่แล้วนะคะ หลักร้อยไม่เกินสองร้อยบาทนะคะ นี่ ขวดน้ำหอมมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่ กลิ่นเดี๋ยว อันนี้เอาจริงๆไหมยังไม่ได้ฉีดเลยอะ มี มีความแบบ <laughs> กลิ่นแรงมาก แต่คือน้ำหอมพวกนี้มันเป็นน้ำหอมเหมือนน้ำหอมเลียนแบบนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลิ่นของแอลกอฮอล์เนี่ยก็จะรุนแรงนิดนึง แต่ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสมาก ชอบสะสมน้ำหอมแบบขวดสวยๆนะคะ ซื้อของที่เป็นของ เขาเรียกว่ากลิ่นเลียนละกันเนาะ ก็ได้นะคะ ประหยัด save ไป แต่ว่าถ้าเกิดใครมีงบประมาณอุดหนุนของแท้ก็ดีนะคะ เพราะว่าตาลจริงๆเป็นคนที่ชอบน้ำหอมมากๆ แล้วก็มีทั้งของแท้ของแบบว่าเลียนกลิ่นนะคะ คือมีทุกอย่างเลย แต่ว่าประเด็นหลักๆเลยคือชอบสะสมขวดน้ำหอม เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของแท้หรือของไม่แท้ก็คือตั้งแล้วสบายใจก็โอเค ร้านเจ๊ฝนนะคะ เป็นตัวนี้เลยค่ะ Hasaya Girl Aloe Essence นะ เห็นนางฉีดทุกคลิปเลย แล้วก็แบบทำไมมันดูแบบโอเคมากนะคะ ก็เลยซื้อมา เพราะว่าอยากได้เอ่อ mist spray ที่ฉีดหน้าอยู่แล้วนะคะ เปิดออกมาเป็นแบบนี้ สวยงามแล้วใช้ดีมากๆเพื่อนๆ อันนี้แนะนำ recommend เลยว่าตาลใช้แล้วไปแบบตาลอะไปทริปที่เอ่อขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นบ้านเกิดของตาลนะคะ ไปเที่ยวขนอมมานะ แล้วก็ใช้ตัวนี้ฉีดแบบว่า คือจะบอกว่าสดชื่นแล้วกลิ่นหอมมากๆ ไม่ใช่ว่าอโลถูกๆ ของถูกๆ บางเจ้าไม่โอเคเลยนะคะ แต่ว่าตัวนี้ work หอม แล้วก็เหมาะแก่การซื้อมาฉีดหน้าในช่วงที่เราร้อนๆมากๆ ที่สามนะคะ ยังไม่ได้แกะเลยเดี๋ยวขอแกะแบบนึง อันนี้นะคะเป็นคอลลาเจน facial foam นะคะ Rose Gold นะคะ เป็นโฟมล้างหน้าคอลลาเจนนะ แบรนด์ เออเขาไม่ได้มีชื่อแบรนด์นะ เท่าที่เห็นนะเป็นโฟมล้างหน้านะคะ ซึ่งตาลยังไม่ได้ใช้ แต่ว่าเห็นมีคนคอมเมนต์ว่าตัวนี้ใช้ดี แล้วก็ล้างหน้าสะอาดนะคะ ตาลไม่ได้ใช้ ยังไม่ได้ใช้ แต่ถ้าใช้แล้วโอเคยังไง เดี๋ยวค่อยมารีวิวให้ฟังกัน เพราะว่ามันหลอดใหญ่มากๆ แล้วก็ตาลได้มาในช่วงนาทีทองก็ยิ่งถูกเข้าไปอีก การ ซี เอฟ ช่วงนาทีทองได้นี่เป็นอะไรที่ เราคือ the winner อะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เดี๋ยวลองใช้ก่อนนะจ๊ะ แต่ว่าคือหลอดใหญ่มากๆ Pro You Whitening Silk Moisture Cream นะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่แบบว่าแย่งชิงกันอย่างกับแบบว่า ชาตินี้คุณจะแบบไม่ได้ตัวนี้อีกแล้ว เป็นการ ซี เอฟ ที่ว่องไวแล้วก็ต้องรีบแย่งชิง เพราะว่าของแม่ค้าก็มีไม่เยอะนะคะ ตัว Pro You ตัวนี้ก็คือจะเป็น นี่กล่องเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ มันจากนั้นเนี่ย ตัวนี้เนี่ยชื่อว่า Femini Cleansing Soap นะคะ สบู่อนามัยสำหรับจุดซ่อนเร้นนะ เขาเคลมว่าสำหรับคนที่แบบเหมือนกับว่ามีกลิ่นแล้วก็ตกขาวหรืออะไรแบบนี้ก็คือสามารถที่จะใช้บำรุงได้ด้วยนะคะ ซึ่งตาลยังไม่ได้ใช้แต่ประเด็นหลักๆ คือส่วนประกอบของเขาเนี่ยคือดีมากนะ มีว่านชักมดลูก ธนาคารว่านนางดำหญ้ารีแพร์นะคะ ตาลยังไม่ได้ลองใช้แต่ว่าคือรู้แต่ว่าขนาดว่าส่งมาคือกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ ก้อนก็ไซส์ใหญ่มากเพื่อนๆ แล้วก็ดูดีมีชาติตระกูลมาก เป็นแบรนด์ของ สิบสอง นางพญานะคะ ก้อนใหญ่มากๆ สีเขียวนี่น่าใช้มาก เดี๋ยวต้องจัด เดี๋ยวต้องลอง แล้วก็ด้านในเนี่ยมีไอที่ตีฟองมาให้ด้วย ซึ่งคุ้มมากๆ ก้อนใหญ่มากๆ เดี๋ยวลองใช้ก่อนนะ แต่ก็น่าจะใช้กันทั้งตัวแหละ เป็นอีกตัวหนึ่งที่เจ๊ฝน recommend มากก็คือแป้งเจ้าหญิงนะคะ ไม่ใช่แป้งเจ้านางนะคะเพื่อนๆ นี่แป้งเจ้าหญิงตลับคล้ายๆกัน แป้งเจ้านางเนี่ยจะตลับกลม ซึ่งทุกคนรู้ว่าเป็น favorite แบบ all the time ของตาลนะคะสำหรับแป้งเจ้านาง เพราะว่าแป้งเจ้านางเป็นอะไรที่แบบ โอ้โห ยิ่งใช้หน้ายิ่งดีอ่ะ ยิ่งใช้หน้ายิ่ง work ยิ่งสวยยิ่งใสนะคะ แต่ตอนนี้คือแป้งเจ้าหญิงนะ ชื่อว่า Civic เจ้าหญิง Mattifying Press Powder นะคะเอ่อเบอร์ที่ตาลได้มาเนี่ยคือเบอร์หนึ่งนะคะ เพราะว่าเขามีแค่เบอร์หนึ่ง แล้วก็ตาลได้มาในช่วงนาทีทองอีกแล้วนะคะ ตลับบางเปรียบมาก คือถ้าใครแบบไม่ไม่ซีเรียสมากในเรื่องของการใช้แป้งอ่ะ คือตัวเนี้ยคือเจ๊ฝนนางเคลมว่า คือมันจะใช้ดีมากๆ นี่ มันจะใช้ดี มันจะ work มันจะปัง มันจะอลังการ ซึ่งถามว่าได้ใช้หรือยังยังนะคะไอของร้านเจ๊ฝนนะจ๊ะ ก็คือ ซี เอฟ เป็น palette ตามา อันใหญ่มากๆ นี่เพื่อนๆดูนี่ อันใหญ่มากๆ palette ตา ซึ่งมันใหญ่จนต้อง ซี เอฟ อะเพื่อนๆ มันใหญ่มากจริงๆ แล้วก็เปิดขึ้นมา คือสีแบบสีดี นี่ เดี๋ยวถอดพลาสติกออกนะคะ นี่ให้ดูก่อน ไม่ใหญ่ธรรมดาอลังการงานสร้าง เดี๋ยวมาลองปาดกันตาลก็ยังไม่ได้ปาดเลย มันเป็นเนื้อแบบเนื้อน้ำดินน้ำมันเพื่อนๆ เดี๋ยวลองสักสองสีเนาะ เอาสี matte ด้วยสี matte มันมีทั้งสี matte สีสีครีมอะไรแบบนี้อะ อันนี้คือสีที่ติดมานะคะ ก็ถือว่าโอเค สี matte ก็ยังได้อยู่ ถ้าเกิดเราทาแบบตัวสีที่มันเป็นเนื้อครีมดินน้ำมันเนี่ย แล้วก็ทาสี matte ทับน่าจะติดอยู่มาต่อกันที่ลังถัดไปเลยนะคะ จริงๆแล้วมีสองเจ้านะที่ตาลซื้อมาจาก SHOPEE นะ แต่ว่าเอามารวมกันแล้วกันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะ ลิงก์ร้านไว้ด้านล่างเช่นเดิมนะคะ เพราะว่าของที่ซื้อมามันเยอะแยะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มมันที่อย่างที่หนึ่งเลยนะคะ เป็นของที่ตาลอยากจะลองใช้มานานมากนั่นก็คือ ดี เซ เนียน Liquid Primer Foundation นะคะ ตัวนี้นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยอ๋อพี่จุ๋ยวรัทยาเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ แล้วก็ด้านในเนี่ยหลอดออกมาเนี่ยจุ๋มจิ๋มมากเล็กมากๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นเบอร์ ศูนย์สอง นูดนะ ตาลได้ลองใช้แล้วจะบอกว่าเนียนจริง ตาลไม่ได้ซื้อฟองน้ำเขามา ขนาดว่าใช้ฟองน้ำแบบว่าตลาดตลาดถูกๆอ่ะยังเนียนเลย แล้วก็รู้สึกว่าควบคุมความมันได้ค่อนข้างดี อาจจะตอนเย็นเนี่ยอาจจะมันแพลบไปเลยทีเดียว แต่ไม่ไม่ไม่ค่อยค่อยมันนะไม่รู้สึกเหมือนกับว่าเหมือนกับเขาปล่อยน้ำมันออกมาทีเดียวปุ๊บเลยตอนเย็นนะคะ ซึ่งตัวนี้ recommend มากๆสำหรับสาวหน้ามันใครที่สนใจ เพราะว่าราคาก็ไม่ได้แพงมาก สามารถที่ว่าหาซื้อใช้ได้ง่ายด้วยนะคะสำหรับตัวนี้สมูโตะกักเก็บผิวกักเก็บผิวกักเก็บนะอุ้ยกักเก็บกักเก็บน้ำสมูโตะ Aloe Tomato Mineral Spray นะคะ มันจะมาใน แบบนี้ ซึ่งตอนแรกอะยังไม่ได้ ซี เอฟ ของเจ๊ฝนซื้ออันนี้มาก่อนนะคะ ซึ่งมันเป็นแบบพกพาได้ง่าย ปราศจากแอลกอฮอล์ปริมาณ ห้าสิบ มิลนะคะ ฉีดออกมาเป็นละอองแบบนี้เลย ว้าว แต่ว่าที่ไม่ชอบคือกลิ่น แต่ว่าละอองเนี่ย work มากๆ แต่กลิ่นเนี่ยแบบไม่ค่อยโออะถ้าหอมกว่านี้จะดีมาก ถ้าเกิดว่าแบรนด์สมูทโตะเห็นอยู่นะคะ ซึ่งเคยสปอนเซอร์กันด้วย ก็คือว่ามันค่อนข้างที่จะกลิ่นไม่ค่อยหอม ถ้าหอมมากกว่านี้เป็นอะโลเวรา มากกว่านี้ คือตัวนี้จะ work มากๆ เพราะว่าหัวสเปรย์แบบนี้ไม่ได้หาได้ทุกแบรนด์ตามพูดเลย มานะคะ เป็นตัวที่เพิ่งเห็นว่ามีนะคะ เป็นสิวันนา Moisture Makeup Remover Rose Cleansing Water Vitamin E นะคะ นี่ เป็นแบบใหม่ของสิวันนา ซึ่ง packaging ดีมากๆ อันนี้ชมและสวยมากๆ ตัวนี้เป็นตัว cleansing water นะคะสำหรับเช็ดทำความสะอาดผิวหน้านะคะ หลังจากที่เราแบบว่าแต่งหน้าเสร็จ แล้วประเด็นก็คือมันจะเป็นสำลีเพื่อนๆแล้วก็กดปุ๊บลงไปแบบนี้ปุ๊บเพื่อให้น้ำขึ้นมานะคะ ไม่ไม่หกเลอะเทอะไม่ใช่แบบว่าเปิดเทแบบนี้อีกต่อไป นวัตกรรมนี้ดีมากๆ ตัวถัดไปนะคะเป็นตัวที่มีแฟนเพจนะคะ เรียกร้องในไลฟ์สด แล้วก็มีแฟนเพจเรียกร้องว่าอยากให้พี่ตาลรีวิวให้หน่อย นั่นก็คือแป้งตลับนี้นะคะ นั่นก็คือซีวันนาแป้งหอยนั่นเอง ตาลก็ได้ซื้อมาแล้วนะคะ เบอร์ศูนย์หนึ่งนะ ตัวนี้นะคะ เน็ต ยี่สิบ กรัมนะคะ ก็คือเป็นซีวันนา Natural and Delicate Beauty Powder นะคะ ตาลเพิ่งรู้ว่ากล่องมันใหญ่มากขนาดนี้เพื่อนๆ คือมันใหญ่มากจริงๆ คือใหญ่แบบอลังการงานสร้างมากๆ คือว่า ตาน่ะก็เคยเห็นนะมี beauty blogger หลายๆคนรีวิวแป้งตัวนี้แล้วตัวนี้ก็ขายมานานมากๆแล้วคิดว่าตัวนี้อาจจะเปลี่ยน packaging มาแล้วด้วยไม่แน่ใจนะคะเปิดขึ้นมาคือกระจกใหญ่จะเท่าหน้าแล้วอะดูนะคือมันใหญ่มากๆแล้วคือตัวพัฟก็นิ่มนะคะแต่คิดว่าไม่รู้ดีหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่า packaging เขาอะฝานี้ไม่ใช่พลาสติกอีกต่อไปเพื่อนๆมันเป็นฝาแบบ คือไม่ใช่แบบไม่ใช่พลาสติกใสธรรมดาแต่เป็นพลาสติกแข็งนะคะนี่เห็นไหมแล้วคือแบบว่าปกป้องอะไรทุกอย่างแสดงว่ารุ่นนี้ต้องขายดีมากจริงๆมันต้องมีข้อดีตาลได้ลองใช้ไปแล้ว สิ่งที่สัมผัสได้เลยก็คือว่าแป้งตัวนี้ควบคุมความมันได้ เป็นอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์มากๆเพราะราคาของซิวนาตลับหอยเนี่ยจะแพงกว่ารุ่นอื่นอยู่แล้วนะคะไม่ว่าคุณจะซื้อ SHOPEE Lazada หรือ ซี เอฟ มาก็คือจะแพงกว่ารุ่นอื่นๆที่ออกมาเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมาทำรีวิวให้ได้ดูกันแน่นอนสำหรับแป้งสิวนาตลับนี้นะคะสนใจเพราะว่าตลับสวยเป็นสิวนาเหมือนกันรุ่นนี้เป็นสิวนา Color Oil Control นะคะ เอ่อเป็น Silky Foundation Compact Pro Max นะคะตัวนี้ก็กล่องสวยมากเพื่อนๆดูความ reflecting ของมันนี่นี่นี่ นี่เลยค่ะ ตลับนี้เลยนะจ๊ะสำหรับซิวนานี้นะคะซึ่งไซส์ก็เป็นไซส์มาตรฐานปกตินะคะเปิดออกมาเหมือนกันนะคะฟองน้ำเป็นสีขาวนะแล้วก็เป็นพลาสติกแข็งเช่นเดียวกันตาลซื้อเบอร์ศูนย์หนึ่งมานะคะเดี๋ยวจะได้ลองดูกันเพราะว่าตลับสวยมากแบบเหมือนกับว่าตัวเองอะสมองเบลอนะคะซื้อซ้ำมาสองอันนะคะเพราะว่าสั่งกดไปสองชิ้นนะคะนั่นก็คือ waterproof นะคะ double เอ่อ dense เอ่อ charming eyes mascara จากสิวนานะคะนี่ เป็นมาสคาร่าที่ตอนแรกอะตาเป็นคนไม่ค่อยสนใจมาสคาร่าของซิวนาเลยเพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่ได้ดี ใช้มาหลายรุ่นแล้วแล้วก็ไม่ happy คือไม่เหมือนกับพวก inliner หรืออะไรแบบเนี้ยไม่คือมาสคาร่าเขาไม่ค่อยดีคือไม่ใช่ไม่ค่อยดีคือยังไงคือตาลเป็นคนที่ชอบปัดขนตาให้มันฟูฟ่องอลังการนะคะถ้าเกิดว่าแบบออกงานหรืออะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าชีวิตประจำวันก็คือปัดแค่ให้มันเรียงเส้นเฉยๆแต่ถ้าออกงานก็คือขนตาปลอมสะพรึงแล้วก็ปัดก็ต้องขึ้นด้วยซึ่งในรูปที่เขาแบบ present ออกมาขนตาดูดีมากคือเรียงเส้นถ้าเราดูแบบเนี้ยคือขนตาเขาเรียงเส้นและมีความสะพรึงนะคะแต่ที่ดีไปกว่านั้นคือตอนที่ตาลเช็คตัวของ applicator ตัวนี้นะคะนี่เปิดออกมาเป็นอย่างนี้นี่เปิดออกมาเป็นแบบนี้นะคะ applicator ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น อันเล็กเพื่อนๆซึ่งหาได้ยากมากนี่อันเล็กมากๆแบบ สามารถจิ้มซอกซอนขนตาได้เลยนะคะซึ่งอันนี้จะดีมากในการที่จะปัดเรียงเส้นก่อนที่เราจะปัดให้มันฟูแล้วก็ปัดขนตาล่างได้ด้วยก็เลยโอ้ไม่โอ้ไม่ไม่เป็นไรค่ะซื้อมาสองอันก็โอเคแล้วก็ลองปัดดูแล้วจะบอกว่าปัดขนตาบนอะโอเคระดับหนึ่งนะคะแต่ปัดขนตาล่างดีมากๆตาลก็เลยโอเคมากเพราะว่ามันหายากนะคะสำหรับไซส์นี้นะ อีกอันนึงนะคะที่ซื้อมานะคะเป็นเอ่อ นีนิคูนีนิโค Unicorn Mascara นะคะ อันนี้เป็นแบรนด์ไม่แน่ใจว่าของนีคาร่าไหมนะคะ แต่ว่าเป็น Unicorn Mascara ก็เลยไม่แน่ใจว่ามันมันใช่ไหมนะคะ คือมัน packaging มันน่ารักดีนี่ เห็นไหมมันใส่มาในซองเหมือนพวกแบบว่าของต่างประเทศอะที่เขาใส่ซองแล้วแบบว่ามีดาวมีอะไรรุงรังฟุ้งฟิงไปหมดนะคะ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้แกะดูเลยนะคะ ว่าเป็นยังนี่นีนิโคนะคะ ไม่ใช่นีคาร่านะคะ อันนี้ นี่แกะออกมาเป็นแท่งฟรุ้งฟริ้งแบบนี้ เดี๋ยวมาดูหัวกัน โอเค หัวมีซี่สองด้านนะคะ ด้านที่เป็นซี่ยาวขึ้นไป แล้วก็ด้านที่เป็นซี่สั้นซื้อมาทั้งหมด สาม แบรนด์เลยนะคะ แบรนด์แรกก็คือเอ่อนีคาร่า อันนี้นีคาร่าจริงๆนะ Velvet นะคะ เบอร์ที่ซื้อมาเป็นเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ รุ่นนี้เห็นว่ามันเรียงสีและเป็น matte ที่สวยมากๆ ก็เลยลองซื้อมาเป็นสีบ่มแดดนะคะ อันนี้ อันที่สองคือ Gina Graham ตัวนี้ที่ซื้อนี้พอ packaging ล้วนๆ แล้วก็ตลับดีมาก นี่เพื่อนๆดูข้างใน เลือกสีอยู่นานมากว่าจะเอาสีอะไรดี เป็นลายสานตาราง นี่มีความ shimmer ด้วย เห็นไหมสวยมาก สีนี้ก็สวยมาก ถามว่าซื้อมาสีเดิมๆ ก็คือมันได้ปัดทุกวันไง มันเป็นชมพูอมน้ำตาลอมแดงปนๆกันไปหมดนะคะ สวยมากๆ แล้วดูนะ โอ้โห reflect แบบอ้วอ้วเลยน่ะ เลิศ เป็นตัวนี้เลยนะคะ อันนี้สิวันนา Color Pretty Peach Blusher Palette นะคะ เป็นเซต Peach ของสิวันนานั่นเอง ไม่แน่ใจว่า Peach ใน Instagram ในตัว Facebook เนี่ยเขาออกคอลเลกชันใหม่มาแล้ว แต่ว่าอันนี้คือเห็นว่ามันมาเป็นเซตดี แล้วก็สีที่ให้มาเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็จะมีเดี๋ยวมาดูกัน อันแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นสีแบบสีอมส้มอมชมพูนี่ สวยมากนะคะ มีรูปพีชข้างในด้วย เป็นสีอมส้มอมชมพูนะคะ อันที่สองก็จะเป็นสีแดงหน่อย อันนี้เป็นแบบเหมือนกับชมพูแดง เออ เหมือนกับชมพูแดง ก็สำหรับสาวที่แบบว่าชอบปัดแก้มแรงๆ หรือว่าถ้าเกิดปัดเบาๆ มันก็จะให้ feel look natural ธรรมชาติขึ้นนะคะ อันสุดท้ายก็จะเป็นสีชมพูเลย นี่ มันจะออกชมพูมากกว่าเมื่อกี้ เห็นไหม มันจะออกสีชมพูมากกว่าเมื่อกี้นะคะ ก็เป็นอันซื้อ blush on ทั้งหมด ห้า ตลับนะคะ จัดไปค่ะ แล้วก็เข้าหมวดที่ลิปสติกกันบ้าง ลิปตัวที่มีคนเรียกร้องอยากจะพี่ตาลคะช่วยรีวิวลิปของนีคาร่าหน่อยได้ไหมคะ ในไลฟ์สดเวลาแจกของหรือว่าเวลาที่ตาลแบบว่ามีคนทัก inbox เข้ามาค่ะอยากให้พี่ตาลรีวิวลิปของนีคาร่าให้หน่อยว่ามันดีไหมนะคะ ตาลก็จริงๆใช้ลิปของนีคาร่าอยู่แล้วรุ่นแมวนะคะ รุ่นที่มันปลอกเป็นแมวสีชมพูอันนั้นดีมากนะคะแล้วก็รุ่นใหม่ที่เขาออกมาแล้วก็ออกมานานแล้วแหละ แต่ว่าก็น่าจะยังใหม่อยู่เพราะยังมีขายอยู่เยอะนะคะ นั่นก็คือนีคาร่า Velvet นั่นเอง ซึ่งตาลก็ได้เลือกมาทั้งหมด สาม สีนะคะ เนื้อของมันจริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้ velvet ขนาดมันจะออกเป็นสีเนื้อที่ค่อนข้าง คือเนื้อมันจะมีความแบบ matte แล้วก็มีความที่เป็นความเนียนนะคะ ไม่มีความแบบว่าเยิ้มอย่างนี้ดีกว่า มันก็โอเคนะ ตาลใช้แล้วตาลก็รู้สึกว่ามันติดปากดีในระดับหนึ่ง รุ่นหนึ่งที่ซื้อมานะคะ ก็จะเป็น Baby Bright Lip Cheek นะคะ เป็นรุ่นใหม่คือดูดีมากก็เลยลองนะคะนี่ เป็นมาแบบนี้นะคะ เพื่อนเห็นกล่องเห็นนี่ไหม แล้วก็ตัวจริงเขาอยู่แบบนี้นี่ คือแบบดูดีมากดูปลอก มีความแบบฟรุ้งฟริ้ง มีความดี มีความดีเลย อันนี้คือซื้อมาแล้วก็รู้สึกว่าใช้ไปแล้วชอบกว่า Nicara Velvet นะคะ ก็คือหยิบออกมาใช้เบอร์ Peach Coral นะคะ Coral Peach Coral นะคะ อันนี้เนื้อเขาก็จะค่อนข้างที่จะมีความมันเป็น lip and cheek กันนะ เนื้อมันก็จะแววกว่า ซึ่งตาลจะเป็นคนไม่ได้ชอบลิป matte อยู่แล้วนะคะ ตาลเป็นคนชอบ velvet ที่ออกกึ่งๆ จะเป็น gloss สักนิดนึง เพราะว่าเริ่มอายุเยอะแล้วปากแห้งเยอะ มีพวกเสื้อผ้า ยังมีพวกเครื่องประดับกิ๊บก๊อบโบแบบนี้อีกนะคะ แต่ว่าเอาเฉพาะเครื่องสำอางก่อน เพราะไม่งั้นคลิปจะยาวมาก เพราะตอนนี้ก็คิดว่ามันยาวมากแล้วนะคะสำหรับใครที่อยากซื้อตามอยากช้อปปิ้งตามในราคาประหยัดนะคะ ก็สามารถที่จะลงไปดูเอ่อตรง description box ได้เลยนะคะตาจะใส่ร้านไว้ให้นะ แล้วก็เข้าไปเช็คราคาอะไรเองได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยไม่ได้มีสปอนเซอร์ใดๆนะ ตาลซื้อเองทั้งหมดเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ของตาลนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ตาลด้วยค่ะ ใครที่ไม่ได้กด subscribe ช่อง Goldenfish สามสิบสอง ก็อย่าลืมกดด้วยนะคะ รวมถึงกดกระดิ่งหรือระฆังนะคะ เพื่อเป็น notification แจ้งเตือนเมื่อตาลอัพโหลดคลิปโดยทันทีค่ะสำหรับวันนี้ตาลต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ